สวัสดีค่ะ นางสาวนุจรินทร์ทับทิมนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนแก้วค่ะ สำหรับกิจกรรมชุมนุมเสริมอาชีพนี้นะคะ ก็เริ่มต้นจากนโยบายของท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนแก้วของเราค่ะ ที่ท่านให้ความสำคัญในเรื่องนี้มาโดยตลอดนะคะ และสอดคล้องกับความต้องการของผอด้วยที่อยากจะเสริมทักษะอาชีพให้กับเด็กในยุคนี้ค่ะ จึงได้ริเริ่มเป็นกิจกรรมชุมนุมเสริมอาชีพขึ้นมานะคะ ซึ่งก็มีอย่างหลากหลายทั้งสินค้าและบริการ ก็จะมีทั้งชุมนุมเกษตรและคหกรรมนะคะ ชุมนุมพัฒนาผลิตภัณฑ์ ชุมนุมช่างตัดผม ชุมนุมนักประดิษฐ์เป็นต้นค่ะ ซึ่งแต่ละชุมนุมก็จะมีกิจกรรมเสริมทักษะให้กับนักเรียนอย่างหลากหลาย บางชุมนุมก็มีผลิตภัณฑ์ขึ้นมานะคะ เราก็จะนำผลิตภัณฑ์จากชุมนุมต่างๆ เหล่านี้ มาเป็นผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนค่ะ ภายใต้ชื่อตราสินค้าว่าละอ่อนดอนแก้วนะคะ สำหรับคำว่าละอ่อนดอนแก้วนะคะ ก็บ่งบอกถึงความเป็นตัวเรามากที่สุดค่ะ ละอ่อนหมายถึงเด็กในภาษาเหนือนะคะ ส่วนคำว่าดอนแก้วก็หมายถึงโรงเรียนบ้านดอนแก้ว และชุมชนตำบลดอนแก้วของเราค่ะ ละอ่อนดอนแก้วจึงหมายถึงผลิตภัณฑ์ที่สร้างขึ้นโดยเด็กโรงเรียนบ้านดอนแก้ว และเด็กของชุมชนตำบลดอนแก้วค่ะ การที่เราได้มีกิจกรรมเสริมทักษะอาชีพ และได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ละอ่อนดอนแก้วขึ้นมานะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะที่ทำให้เด็กได้เรียนรู้ ได้ค้นพบแนวทางในการที่เขาสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับครอบครัว หรือสามารถต่อยอดเป็นอาชีพในอนาคตได้ค่ะ